นักโบราณคดีทราบอายุของโบราณสถานและโบราณวัตถุได้อย่างไร ทำไมถึงบอกได้ว่าเครื่องปั้นดินเผาสมัยบ้านเชียงแตกต่างกับสมัยอยุธยา ลูกปัดแก้วโบราณต่างจากลูกปัดแก้วปัจจุบันหรือไม่ พระพุทธรูปสำริดในห้องพระที่บ้านของเราสร้างขึ้นในสมัยใด ทำไมถึงแยกความแตกต่างระหว่างโบราณวัตถุกับของเลียนแบบได้ มันจะดีแค่ไหนหากทุกคำถามสามารถหาคำตอบได้ บ่อยครั้งที่กว่าจะทราบอายุสมัยของโบราณสถานหรือโบราณวัตถุ นักโบราณคดีต้องเลือกโบราณวัตถุที่สามารถใช้เป็นตัวแทนของแหล่งขุดค้นต่างๆและส่งไปวิเคราะห์ที่ต่างประเทศซึ่งต้องใช้งบประมาณสูงทำให้ไม่สามารถส่งตัวอย่างไปวิเคราะห์เป็นจำนวนมากได้ ส่งผลให้การกำหนดอายุของโบราณสถานโดยอ้างอิงจากโบราณวัตถุเพียงไม่กี่ชิ้นอาจจะไม่ละเอียดเพียงพอและนำไปสู่ความสับสนของบริบทต่างๆในอดีตได้ นอกจากการกำหนดอายุของโบราณวัตถุเพื่อใช้ประกอบการอธิบายเรื่องราวในอดีตแล้วการศึกษาวิจัยหลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ผ่านกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายจะเป็นการช่วยเพิ่มความเข้าใจเชื่อมโยงอธิบายสมมุติฐานต่างๆและสะท้อนภาพในอดีตได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย บริบทดังกล่าวจึงทำให้เกิดการบูรณาการความร่วมมืองานวิจัย ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมศิลปากรและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจุดเริ่มต้นในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่มีในปัจจุบันมาใช้วิเคราะห์โบราณวัตถุเพื่อให้เกิดความเข้าใจและอธิบายบริบทต่างๆในอดีตในอีกมิติหนึ่ง ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมากรมศิลปากรและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆตามกรอบความร่วมมืออันประกอบด้วย หนึ่ง งานด้านการวิจัยและพัฒนาอาทิวิเคราะห์เครื่องทองและอัญมณีโบราณที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา การศึกษาลูกปัดแก้วโบราณ การวิเคราะห์พระพุทธรูปสำริดในสมัยต่างๆ การศึกษาองค์ประกอบของปูนปั้นโบราณเทียบเคียงกับแผ่นจารึก การวิเคราะห์โครงสร้างภายในของวัตถุโดยการถ่ายภาพด้วยรังสี การศึกษาผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่อการเสื่อมสภาพของโบราณสถาน การศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและระดับน้ำทะเลในอดีต ร่วมมือกับ เอ เอ็น เอส ที โอ โครงการนวัตกรรมการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทยด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสี สอง การสำรวจวิเคราะห์และเก็บตัวอย่าง การลงพื้นที่สำรวจร่วมกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดี ลงพื้นที่สำรวจในเขตโบราณสถานและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องในเขตจังหวัดอยุธยา ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สมุทรสาคร สุพรรณบุรี สงขลา และปัตตานี ทำให้นักวิจัยทั้งสองสาขา มีความเข้าใจที่ตรงกันในกระบวนการขุดค้นทางโบราณคดี ลักษณะหรือรูปแบบการฝังตัวของโบราณวัตถุ ซึ่งบางครั้งได้รับอิทธิพลทางธรรมชาติ และการรบกวนของมนุษย์ พืช และสัตว์ นอกจากนั้น การลงพื้นที่ทำให้ได้ข้อมูลการวิเคราะห์ในเบื้องต้น ของสถาปัตยกรรมหรือประติมากรรม แต่ติดที่ซึ่งไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปวิเคราะห์ยังห้องปฏิบัติการได้ ซึ่งจะสามารถใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา ต่อยอดและคัดกรองวัตถุต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้ การประชุมนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กิจกรรมครม.สัญจรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา พาคณะนักวิจัยสทน.ประมาณ ห้าสิบ คน เข้าเยี่ยมชมและฟังการบรรยายที่ปราสาทหินพิมาย และแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทจังหวัดนครราชสีมา จัดสัมมนาวิชาการเรื่องวิทยาศาสตร์เพื่องานโบราณคดี เพื่อระดมความคิดหาแนวทางในการทำวิจัยแบบบูรณาการ ร่วมสัมมนาวิชาการทางโบราณคดี จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร ย้อนอดีตมองอนาคตด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมระหว่างประเทศ รวมทั้งเสนอผลงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิจัยทางโบราณคดี ความร่วมมือภายใต้ความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างกรมศิลปากรและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติที่ผ่านมา ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆมากมาย นอกจากวัตถุประสงค์ในการบูรณาการวิจัย เพื่อตอบโจทย์ทางด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของชาติแล้ว วัตถุประสงค์ที่สำคัญยิ่ง คือการได้เป็นตัวแทนของคนไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่แสดงความรับผิดชอบในการรักษา และส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ให้อยู่ในสภาพที่ดี สู่รุ่นต่อรุ่น และคงอยู่คู่ประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป ในทางกลับกัน ทั้งๆที่เรามีเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่เหมาะสม ถ้าหากวันนี้เราไม่เริ่มดำเนินการใดๆ มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ อันมีเอกลักษณ์เฉพาะ อาจจะต้องสูญสลายไปตามกาลเวลา